ไม่เคาะข้างๆไว้ มันมีแก้มบางตาม
พี่ทีลองหย่อนเลยหย่อนเลยหย่อนกันเลย ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นใจเย็น
ลงไปนู่นแล้วเนาะ
อย่างนี้แหละมันวิ่งเนี่ย
เมื่อกี้ก็น่าจะนี่แหละ
มันจะตึกแล้วมันจะตื้อของนั่นแหละ ไม้ตีกลับหลังไปไม้ตีเข้าหาตีไปทางเกาะ มันไปทางเกาะเหลี่ยมมันอยู่ข้าง
แก้มบางก็สลับกันมาได้
ค่อยๆเล่น มาแล้ว ขึ้นมาแล้ว อย่าให้หลุดเหมือนพี่เว้ยไม่เอาเว้ยวันนั้นนะขึ้นไปข้างเรือเหี้ย จะเกี่ยวอยู่แล้ว
ไหนนั่นเอาขอ
นี่สวิงฮะ ไม่เป็นนี่อ่านมาเดี๋ยวพี่ตักให้ตะขออยู่ในห้อง
เรื่อยๆไม่ต้องรีบเลยใจเย็นเลย ขึ้นไปยังใช่ไหม
ไม่รู้อะไรมองไม่ชัดมองไม่ชัด
ผมเห็นเหมือนแก้มบางไม่ใกล้โฉมอ่ะ
เห็นไหมเคาะเรื่อยๆ
เห็นไม่ชัดเหมือนกันมันขึ้นไปนิดเดียว
แต่พี่ว่าเป็นแก้มบาง
งัดมาเรื่อยๆอ๋ออันนู้น
ใหญ่
สละเหรอ อะไรวะ
เฮ้ยไอ้สากไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่แก้มบาง
ใช่แก้มบาง แก้มบางแก้มบาง
เป็นว่า
แก้มบางแก้มบาง
สละ
ละ
ว่าแล้วอยากเว้ยเลย
เอาสับที
เอ้ยโอ้โหสวิงกูเล็กไปเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวอย่ายกเดี๋ยว
จับหางเลยไหม
จับหางมันจับหาง
ครับ
ครับโอ้ย ปลาเค็ม
ฮ่าฮ่า
เตอรอประเดิมสวิงใหม่เลย